เอาครับ ตอนนี้
นี่ headshot
เราก็จะมาดูซัดเขาลากหัวคมๆกันนะผม
อันนี้อันนี้เป็นศึกไอ้นี่ครับว่าคิดมัดก็เป็นศึกคิดออนอีโอ้ยโดนเข้าหลังแม่งเลย
ซัดซัดไม่เปิดเพลง Angry Bird อะมันจะได้ลากหัวคมๆมันๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยลากหัวคมมีด้วยตุ้มตุ้ม
ไอ้ มีไฟ
โอ้ยแป๊บนึงนะกูหลงทิศ เราไปดูเกมอื่นกันบ้างมีเกม
โอ้ตกใจหมดนึกว่าเมื่อกี้เสียงเพลงเกม
โอ้ย
ทำไม
กดแล้วกด
ทำไมไอ้สไตล์เกมแบบนี้มันคุ้นจังว่าเหมือนเห็นเกลื่อนเลย
sniper
ส่วนไหน
กดที่กดที่เมาส์มันเหมือนจะขยับมั้งกดที่
เอาแล้ว
กูยิงแค่จุดเดียวเท่านั้น
ทำไมเราต้อง
นี่เดี๋ยวดูอะไรนี่เดี๋ยวอะไรนี่
แล้วต้องยิง ตูด
อ่ะ
เดี๋ยวอะไรนี่
สามร้อยองศาสามร้อยสิบองศา
แล้วแล้วต้องยิงตรงตูด โอ้สามร้อยหกสิบองศา
มีไข่ไหมโดนไข่หรือเปล่า
โอ้
นี่ตัดผมให้ตัดผมให้
ตัดผม เด็กสามตัวไหนวะ
เรา เล็งไว้ก่อน
มันยิงโดนได้ไงวะไม่
ยิงไม่ได้เหรอ
หันซ้ายนิดหน่อย
ยิงหัวมันเลยอ่ะโดน ยิงไข่เลยอ่ะคุณ
เอ้ยมันจะ มันจะยิงเราเอ้ยมันยิง
เฮ้ย คอ
ฟิสิกส์เกม
คอเขาพับเลยอ่ะคุณดูดิ
เกลียด
นี่ sniper จาก
ได้ยิง
เฮ้ยยิง
ด้านบน
เว้ย ถึง
เขาไม่ตาย
อือโอ้คอพับ
โอ้ยคอพับเลย
<laughs> คอพับเลย
โอเคโดนยิงไง
อืม
ชุด
แม่ค้าไม่คน
อันนี้เกมใหม่เกมใหม่เกมใหม่ไม่เคยเห็น
ไอฮุกเลย
นี่มาวิ่งกันดีกว่า เพลงนี้ไม่ได้เลย
ปอนคุณกินแต่ของหวาน
ซัดเปิดเพลงมิเปิดเพลง Angry Bird
อืม
เป็นเพลงชาติไทยลิเกไปด้วย
เปิดเพลงมาไป
ยำ ซัด Angry Bird ดิ
แต่เราต้องเปิดเพลง
สับปะ
Angry Bird ดิ
ตัดผักไม่รอดแล้วอ่ะคุณล่ะคุณระหว่างจะตัด
เกมเกมเด็กอนุบาลนะครับ
เออขวา ซ้าย
คนเริ่มผิดทางอ๋อ
ขึ้น
แรงไม่พอเด
แรงลม แรงลม
บนขวาซ้าย
พอแรงพอ สากะว่า
ต้องต้องต้องให้มันหยุดนิ่งๆก่อนแล้วก็ขึ้นถึง แรงแรงเรื่องแรง
ได้นะฮะจากการอะไร
เอเลย
ต้องไอ้นี่อ๋ออ๋อกูตัดเชือกทั้งหมดทำไมวะ
ซ้าย
โอ้ยคุณตั๊กเลยคุณตั๊กเอได้
เอ่อ
น้องคนแดง
ไม่ถึงด้วย
อันลากก่อนทุกคน
มึงเหรอเฮ้ย
อ๋อ อันนี้คืออะไร
กินแดงเกินนั่นแหละ
Paint the Flag
อ๋อมันเป็น
ระบายสี
อ๋ออันนี้มัน
เกม
ธง
เกมไอ้นี่ กูจะ Paint the Flag ให้ดูมา
เยอรมนีเยอรมนีเหลืองแดงขาว
นี่แหละ
ไอ้ไอ้
เอ้ยซัดดูด้านล่างดิ
งานนี่
มีไม้ค้าให้ยิงอยู่อะ
เอ้ยไม่แตะไม่ไม่นี่ ไม่ใช่อันนี้มันโอ้โหกูเห็นสภาพแล้วกูปวดหัวเลยเอ้ยเรามาต่อยต่อยมวยดีกว่านี่
โอ้ยครับ
โอ้โหเสียหักแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้อันนี้มือหักอะไรเนี่ยอันนี้มือหักอะไรโอ้ยหักขนาดนี้มึงตายเหอะ
คอมเมล่าแมน
เดี๋ยวโหลด Skibidi โหดมาให้ดู
โอ้ยยาแล้วยาแล้วมันโจมตีมันโจมตีเฮ้ยมันมีปืนด้วยเว้ยทุกคนมันมีปืน
Hard to starboard
โอ้ How to starboard How to starboard
โอ้ยทำไมคนมันเยอะจังวะ
ไปนะ เออ
แกต้องการถั่วของฉัน
ก็ใช่ผมเมื่อกี้
ฉันก็จะเอาปืนใหญ่ลูกมะพร้าวให้แกตอบแทน
ค้าง
ค้าเลยค้าสัตว์
โป้ง
How to starboard How to starboard บอร์ดมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
เอาคุณเล่นเป็นไหมล่ะ
ผมมาเล่นเป็นแต่บอร์ดมันเล่นไม่เป็น
ตามไปดูที่ไป
นี่ นี่
กูจะ
นี่
ทำไมฉัน
เอามึงไปด้วยกูจะเอามึงไปด้วย
นี่ นี่
ใครไม่รู้ว่าเจ้าตา
ไม่ได้
นี่
เออมันอยู่
นี่
กูเอามึงได้เพราะกระสุนกูดีกว่า
ในหน้าเมนูเลือก
แต่เราก็
คุณคุณ
เฮ้ยโอ้ยกูจะเอามึงไปด้วยกูจะเอามึงไปด้วย
มันมันมันเล่นด้วยไม่ได้
ซาดองศามันสูงเกิน อุ้ย
คุณซัก
อุ้ยโป้ง
เป็นไปได้
คุณซักผมรู้พระเจ้าตาก
เออ ต้ม
ส่งส่งมาใหม่นะทำไมมันเล่นไม่ได้
ต้มแบบแบบ
มันเมนเมนูอะ
ผมมาใหม่
โป้งชุบ
ว่าง เอาไอ้เหี้ยเอาไอ้เพิ่มกูเหลือแค่นี้อ่ะไอ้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 เหี้ยโทจิโทจิ แอปเปิ้ลโทจิ โทจิ
เพลย์
มามาเลิกเลิกเลิกขับเรือก่อนเลิกขับเรือก่อนเลิกขับเรือ หักหักหางหักหางเสือหักหางเสือ เอาเลยสู้เลยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอาเลย ด็อกเตอร์มีปืนแล้วกดสอง
ขับชนมาเลย
ซักเกเขาเลย
โจมตี
ชนมาเลย
อ้าวแล้วใครบังคับเรือ
คุณซักจมน้ำ
โอ้ ไม่รู้กูยิงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเรือก่อน
ซัดด้านซ้ายระวัง
เดี๋ยวเปลี่ยนเรือก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเรือก่อน
คุณซัก
โอ้โอ้ตายโจมตีมันจะขึ้นเรือมันจะขึ้นเรือ
เอ้ย ซัดดาบตัวนี้
มันขึ้นเรือมาแล้วด็อกเตอร์มันขึ้นเรือมาแล้ว อืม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 
ชงเพลงชงเพลง
ไป ปัง
ปุ้ง
โจมตี
ของ
ชงเพลง
ของฉันหายหมดเลย
ไป
มันจะขึ้นเรือมันจะขึ้นเรือ
โอ้ยบอดมันเลี้ยวบอดมันเลี้ยวบอดมันเลี้ยว
เออคุณซักเปิดเพลงปราจันไหม
ด็อกเตอร์มึงอย่าเลี้ยวมึงอย่าเลี้ยวพ่อก่อนกูยิงไม่ได้กูยิงไม่ได้
ชนเลยเพื่อพระเจ้าตาก
ด็อกเตอร์อย่าชนกูยิงไม่ได้
เอ้ยมันขึ้นมา
ไม่ไหวแล้วผมเห็นแบบนี้ผมต้องเข้าไปช่วยแล้ว
ราชา